สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวนะครับ 1.9 นะครับ 2020 นะครับ มาจัดชุดออกท้ายปลายคาร์บอนนะครับ บวกพักนะครับ จากร้านUDท่อซิ่งสาขาปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดู ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อที่ 090 นะครับ 234 2622 นะครับ หรือว่าจะเป็นทางสาขาลพบุรีสระบุรีนะครับ อยุธยา 8 ริ้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้าไปทักในเพจได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น ทาง YouTube นะครับ UD ท่อซิ่งนะครับ เข้าไปชมกันได้เลยนะครับ โอเคพี่ถ้าท่อมีปัญหา